สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ได้ไปดูข่าว มันคงมีมาวันสองวันแล้วเนาะนะคะ เกี่ยวกับประเด็น พระรูปหนึ่งนะคะ ที่ถ้าทุกคนติดตาม คดีกกอกนะคะ ก็จะรู้จักดีเนาะสำหรับพระรูปนี้นะคะ เพราะว่าคดีกกอกนี้ดังมาหลายเดือนนะคะ ดังต่อเนื่องมา 6 เดือน คือสุดพีคๆคือเนี่ย 6 เดือนปีหนึ่งนี้แหละค่ะ แล้วก็ดังมาต่อเนื่องนั่นแหละค่ะเนาะในคดีนั้นนะคะ เพราะว่าสื่อหรือคนในสังคมสนใจมากเนาะนะคะ เกี่ยวกับคดีบ้านกกอกนะคะ รวมมาถึงคดีของลุงพลนั่นแหละค่ะ ลุงพลป้าแตนแล้วก็พระพลนี่แหละค่ะเนาะที่มีประเด็นนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้ดูข่าวนะคะ ก็ข่าวมันมีมาต่อเนื่องอยู่แล้วเกี่ยวกับพระนะคะ ที่ทำผิดศีลไม่อยู่ในศีลในธรรม แอบนัดสาวคุยสาวหรือพาสีกาเข้ากุฏิมีเยอะแยะในสังคมไทยที่เราเห็นปัจจุบันนี้นะคะ ขนาด 60-70 ปี บวชมาไม่รู้กี่พรรษา ยังมีอะไรกับเด็กในวัดนะคะ มันก็มีข่าวให้เห็นมากมายใช่ไหมคะ ในส่วนนั้นเนาะแต่ประเด็นที่เราจะพูดถึงก็คือ ที่มีการบอกว่า มีผู้หญิงมาแฉนั่นแหละเนาะพูดง่ายๆนะคะ มาแฉว่าอยากจะรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ถ้าคนคิดจะรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาจะไม่มีทางเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพระ ต่อให้วันนี้จะมาสารภาพผิดนะคะ เมื่อคนเรามีความคิดที่ว่าจะรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา จะไม่มีทางเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เป็นพระเป็นเณรเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่บวชเป็นบรรพชิตไปแล้วเนี่ย เราเป็นผู้หญิงไม่ควรเข้าไปยุ่งอยู่แล้วในส่วนนั้น และคนที่เข้าไปบวชที่ห่มผ้าเหลือง บอกตัวเองเป็นนะคะ สมณเพศ เป็นพระที่อยู่ในบรรพชิต ก็ไม่ควรจะมายุ่งกับผู้หญิง แม้แต่คุยโทรศัพท์เป็นการส่วนตัวกับผู้หญิงนะคะ ก็ไม่ควรจะทำเพราะมันผิดศีลแต่ทุกวันนี้คืออะไรคะ เราได้ยินข่าวข่าวมากมาย พระไปเล่นการพนันมั่ง พระยักยอกเงินบริจาคบ้าง พระนะคะ ไปเล่นสีกาบ้าง พระไปตรงโน้นตรงนี้มั่ง มีเยอะแยะให้เราเห็นนะคะ มายเลิฟเจ รักพระพุทธศาสนานะ เพราะว่า มายเลิฟเจรักเคารพศรัทธา เพราะนั่นคือหนึ่ง ในเสาหลักของประเทศไทยที่มายเลิฟเจย้ำเสมอนั่นแหละค่ะว่าชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเสาหลักของประเทศไทยเราเนี่ย ควรจะรักษาไว้นะคะ ให้คงมั่นนั่นแหละ แต่เมื่อมันมีพระ ที่นอกรีตนะคะไม่อยู่ในศีลในธรรม มันก็ควรจะจับสึกมีหลักฐานชัดเจนทำผิดจับสึก ตัดโอกาสห้ามเข้าบวชอีกเลย ผู้หญิง ที่ไปมีอะไรกับพระ มันก็ผิดอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่า ไม่กลัวบาปกรรมนะ ผู้หญิงนะคะ ไม่รู้เนาะ เราเห็นมาเยอะนะคะ หลอกเงินกับพระ พูดคุยในโทรศัพท์ พูดเรื่องที่มันไม่เป็นไม่ดีอ่ะก็คือ เรื่องใต้สะดือทั้งนั้นเลยอ่ะ เป็นพระก็ไม่ควรออกมาพูดเรื่องนี้อยู่แล้ว เป็นผู้หญิงก็ไม่ควรที่จะเอาเรื่องนี้ไปพูดกับพระอยู่แล้วเพราะมัน เราก็ไม่รู้เนาะนะคะจิตใจคนเราเนาะมันอยู่ที่คนก็แล้วกันนะคะ เป็นบางคนนั่นแหละค่ะที่ เห็นพระรู้ว่าเขาบวชพระก็ยังอยากจะไปมีอะไรกับเขาทั้งๆผู้ชายมีเกลื่อน ประเทศน่ะไม่จำเป็นจะต้องไปมีอะไรกับพระอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน แต่เลือกที่จะไปมีอะไรกับพระเพราะหวังเงินบริจาค จากญาติโยมที่ให้พระ แล้วได้จากพระเอามาเป็นของตัวเองเนี่ย เอาไปใช้จ่ายเนี่ยมันมีความสุขหรือเปล่าก็ไม่รู้นะในส่วนนั้นไม่ละอายใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า ไอ้เงินที่ตัวเองได้มาน่ะมันเป็นเงินบาป คนที่เขาศรัทธาเขาใส่ไปคือเงินบุญ แต่คนที่จับเงินบุญแล้วเอามาใช้ในทางที่ผิดเนี่ยคือเงินบาป บาปจากการล้วงเอาเงินที่ ญาติโยมบริจาคเข้าไปเพื่อ ให้บำรุงรักษา ไมเลิฟเจมันติดอยู่ในสมองเนี่ยพูดไม่ออก นะคะ บูรณะปฏิสังขรณ์อะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ย เขา ใจศรัทธาบริจาคให้ไปโอเคจะเอาไปร่ำเรียนเอาไปนะคะ เรียน ก็คือเป็นหน้าที่ของพระของเณรนั่นแหละค่ะที่จะเอาไปใช้จ่ายส่วนนั้น มันคือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งของญาติโยม แต่การที่พระ เอาเงินส่วนนั้นออกไปให้สีกา ออกไปให้ เห็น สาวนักเรียนสวยๆหน่อยรับเลี้ยงอะไรประมาณนี้แม่เลิฟเจเคยพูดหลายครั้งแล้วเรื่อง พระที่อยู่ในศีลไมเลิฟเจเจเคารพนับถือนะคะ แต่เมื่อไหร่พระเหล่านั้น ที่ ไม่อยู่ในศีลนะนอกรีตเนี่ยจีบสาวคุยสาวเล่น นะคะ ต่างๆนานาเนี่ยมายเลิฟเจไม่เรียกว่าพระเลย เรียกว่าคนห่มเหลือง ใช้ผ้าเหลืองมาหากิน ไม่อยากทำมาหากิน เข้าไปห่มเหลือง เพื่อขอ นะคะ เงินจากญาติโยม ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไร เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เอาไปซื้อที่ซื้อทาง เอาไปให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้อง นะคะ ซื้อโน่นซื้อนี่มาเป็นของส่วนตัว การให้แม่ในวันที่แม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีใช้ เราไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่า พระก็มีพ่อมีแม่ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพ่อแม่ของตัวเอง อันนี้ไม่มีใครว่าอยู่แล้วค่ะ แต่เอาไปให้สาว เอาไปให้นักเรียน เอาไปให้ อะไรสารพัด ที่อยากจะให้เป็นการส่วนตัวโดยเอาเงิน จากการบริจาคของญาติโยมเนี่ยไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันเนี้ย ก็คือ ไม่สนับสนุนนะคะเนาะควรจะเอาจับสึกให้หมดเนี่ย คนพวกนี้ไม่ควรจะให้บวชอีกเลย ไอ้ที่ ไปสร้างมาใหญ่โตมโหฬารเมื่อตัวเองทำผิด ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำผิด ไม่ใช่ว่าตัวเองไปทำผิดหลักฐานชัดเจนก็บอกว่าโดนกลั่นแกล้ง สมัยนี้มันกลั่นแกล้งใครไม่ได้หรอกค่ะ มันมีมือถือมีสื่อโซเชียลอยู่ในมือ การพูดคุยการ มันมีอยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ มันมีอยู่ในข้อมูลอยู่แล้ว ต่อให้ออกมาปฏิเสธแค่ไหนนะคะ หลักฐานความจริงมันย่อมมีของมันอยู่แล้ว หากไม่ผิดไม่มีใครเอา โทษคุณได้ แต่เมื่อไหร่ที่ผิด ปฏิเสธยังไงความผิดก็ยังคงอยู่ในโลกโซเชียล ทำดีย่อมได้ดี มายเลิฟเจคิดว่ามันคงจะเป็นกรรม ย้อนกลับมาหาเขา ในวันที่ พูดถึงลุงพล ทุกคนจำได้ไหม อยากเข้าถ้ำเสือ นะคะ ก็ต้อง ทำตัวให้เหมือนเสือ อยากเข้าถ้ำโจรก็ต้องทำตัวเป็นโจรเห็นไหมคะ เนี่ยคำนี้ที่ไปพูดให้กับญาติโยมเนี่ย ถ้าเราขาดศีลแล้วเนี่ย เราไปยุ่งทางโลกอะศีลมันขาดแล้ว ไม่มีศีลในตัวตนอยู่แล้ว พอพูดอะไรพูดอะไรไปเนี่ย มันเป็นกรรมติดปากของเราใช่ไหมคะทุกคน วันนี้มันจึงได้เห็นผลของกรรมที่ได้พูดให้คนอื่น เหมือนกับว่าใจไม่บริสุทธิ์ อยากให้เขาไปติดคุกติดตารางนะคะ ในส่วนนั้น อยากให้เขาไปมีคดีความ ไม่ว่าจะคดีความอะไรก็แล้วแต่ มันคือการให้ผู้อื่นได้รับโทษ วันนี้เราจึงได้เห็นนั่นแหละค่ะ ว่าวันนี้ตัวเองก็พร้อมที่จะได้รับโทษจากคนใกล้ชิดเหมือนกัน เห็นไหมนะคะ มันเป็นกงกรรมกงเกวียนน่ะ กงเกวียนกงกรรมนะคะ ทำอะไรไว้หากมันไม่ถูกต้อง ไม่ซื่อสัตย์ ใจไม่ซื่อสัตย์ ไม่ว่าจะด้านไหนก็แล้วแต่ หากไม่มีความซื่อสัตย์ในตัวเอง สิ่งเหล่านั้นมันก็ย้อนกลับมาหาตัวตนของคนที่กระทำนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นอุทาหรณ์แล้วกันเนาะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง เขาถึงบอกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ